เอาละครับก็สวัสดีทุกคนนะผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเกมนี้อีกแล้วนะฮะ ก็หลังจะบอกว่าจะอัดเกมที่จะเล่นแต่ก็ไม่ได้อัดสักทีนะครับผม แต่ไม่เป็นไร วันนี้อัปเดตใหม่ที่ผมพูดถึงก็ได้มาแล้วครับก็คือตู้สุ่มนะฮะ Deep Sea สองอย่างนะครับเป็นRelic กับตัวละครนะครับผมประมาณนี้เนาะ <coughs> แล้วก็มี Skybreak นะครับที่อัปเดตเปลี่ยนเป็นซีซั่น7นะฮะก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับได้เพชรเยอะนะฮะ แล้วก็ต่อมาเป็นอีเวนต์ ของ2ตัวละครนะครับ2ตัวนี้นะเป็น2ชุดนะครับผม โอเค ประมาณนี้ครับหมดละไม่มีอะไร แล้วก็เปลี่ยนหน้าตาของโคลอเซียม นิดหน่อย ใช่ซึ่งอันดับหนึ่งก็จะเป็นคนที่น่าจะโหดที่สุดแล้วในเกมนี้นะ แทงคอกที่ผมเห็นมานานมากแทงคอกตั้งแต่ผมขึ้นมาอันดับหนึ่งแรกๆอ่ะ แล้วผมก็ตกนะฮะ โอเคตอนนี้ก็น่าจะเป็น player ที่เข้าขั้น โหดโคตรๆก็ว่าได้นะครับ player ที่เราเห็นณตอนนี้นะฮะ โอเค ทีนี้เราจะกลับมาที่ตัวละคร2ตัวใหม่กันบ้างนะครับ โอเคเขามีให้ test ด้วยนะฮะแต่ผมจะทำการแปลไปด้วยเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอตัดมาที่ relic ก่อนแล้วกันนะเพราะว่ามันสั้นนะฮะ relic นะครับ ultimate relic จากก้ามปูนะฮะก้ามปูของ ชื่ออะไรวะ Sera ฮะใช่ ultimate skill จะทำ damage แรงขึ้นนะครับ บวก 15% ของพลังป้องกันศัตรูนะครับหมายถึงตัวที่เราเล็งอยู่นะฮะเนี่ย target defense นะครับก็คือตัวที่เราเล็งโจมตีนะครับผม ต่อมาอ้าวลืมต่อมาเป็นปืนฉีดน้ำของ ชื่ออะไรวะ ลืมชื่อตัวละครช่างมันแล้วกันนะ เป็นปืนฉีดน้ำนะครับเป็นสายแทงนะครับตัวนี้ ultimate skill เนี่ยจะ เพิ่ม damage อีก 10% เหรอแล้วก็ ให้ dispel 1 buff จาก2ตัวละครหมายถึง rebuff ออกจาก2ตัวสุ่มฝั่งศัตรูนะครับถ้าแปลไม่ผิดนะ ใช่ครับแล้วก็ ลบ buff 1 buff ที่เกิดขึ้นกับเราอ่ะจาก2ตัวละครนะครับก็คือสุ่มเอา จาก2ตัวนะหมายถึงฝั่งนู้นครับสมมติทำ buff ใส่เราแล้วก็ลบออกนะครับผม โอเค ทีนี้มาที่ Persona นะครับมันมีปุ่ม test นะผมจะกด test ให้ดูนะครับ โอเค อันนี้เป็น test Floating Fantasy นะครับน่าจะเป็นน้อง ไอ้นี่นะ Sera เดี๋ยวผมกด auto ปิดก่อนเดี๋ยวมันกดอันนี้มันกด auto ต้องกดรัวๆนะครับเพราะว่ามันไม่งั้นมัน auto เองนะ โอเคมาเอาออก เสียงดังไปหรือเปล่าเอ่ย เสียงดังจัง เอาเสียงสักหนึ่งเราเอาตัวตีธรรมดาไล่ไปเลยกันนะ3ตัว อุ้ย โอ้แรงเกิน กำลังจะอธิบายนะครับ แรงเกิน โอเคครับ skill ที่1เนี่ยเอาเป็นว่ามันจะทำ damage ประมาณนี้นะครับ300บวก150จากพลังโจมตีนะครับแล้วก็ เอ๊ะไม่ใช่สิ อ่ะอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ถ้าปลดดาว2ดาวนะครับก็คือจะมีเพิ่ม 50% นะครับทำ damage เพิ่มเติมนะฮะทำ damage เพิ่มเติมdealing this damage as true damage ก็คือ มีโอกาส 50% ที่จะทำให้ damage ที่เราตีไปกลายเป็น true damage ครับ true damage ก็คือตีแบบไม่สนเกราะนะฮะ แล้วก็มีโอกาสอีก 25% ที่เราจะโจมตีเพิ่มอีก1ครั้งนะครับอันนี้จะคล้ายๆของTime Keeper นะครับที่มีโอกาสที่ตี twice นะฮะหรือตี2รอบนั่นเอง โอเคต่อมาเป็น skill ที่2นะครับ skill นี้ถึงคุณจะปลด4ดาวก็ไม่บวกอะไรเพิ่มนะฮะนี่เห็นไหม skill นี้จะทำ damage 100บวก 300% ของพลังโจมตีนะครับแล้วเขาบอกว่า skill นี้เนี่ยจะการันตีการโจมตีและจะสร้าง damage จริงนะครับผมก็คือ มันบอกว่า skill เนี่ยจะตีโดนแน่ๆนะครับแล้วก็จะทำ damage เป็น damage จริงด้วยนะฮะ หมายความว่า skill เนี่ยจะน่าจะไม่สามารถหลบได้นะถ้าเอาที่ผมคิดว่าน่าจะใช่นะเพราะว่าเขาเขียนว่าการันตีเห็นไหม อ่ะลองยิงโอ้โห โอ้ ต่อมา ulti นะครับผม ulti เนี่ยจะทำ damage ใส่เป้าหมายเป็น damage ประมาณนี้จากพลังโจมตีนะครับแล้วก็ จะเพิ่ม damage ไปอีก 50% ของพลังป้องกันของเป้าหมายนะครับแล้วก็ skill นี้จะทำ damage เป็น true damage ด้วยนะฮะ ก็คือนอกจากจะได้ damage เท่านี้แล้วนะครับคุณจะได้บวกอีก 50% ของ damage จากพลังป้องกันศัตรูที่เราเล็งอยู่นะครับตัวนี้นะสมมติผมเล็งบอสก็จะได้ 50% ของ defense บอสนะครับ แล้วก็ skill นี้จะโจมตีเป็น true damage นะฮะฉะนั้นก็ตีเลย ใช้ ulti ปังปัง ปังโอ้แรงนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับน้อง Sera นะครับผมคิดว่าน้อง Sera ตัวเนี้ย โกงนะเพราะว่ามี skill ตีเป็น true damage ถึง 2-3 skill เลยแหละ คือถ้าคุณปลดดาวอ่ะได้2ได้3 skill เลยเพราะว่า skill แรกก็ยังมี true damage ให้นะครับผมว่า คุ้มนะที่เปิดจะสุ่มหาน้อง Sera นะครับ ส่วน อันนี้ชื่ออะไรผมลืม White Water เออใช่ White Water Blossom อ๋อใช่ครับผม เป็นสายแทงนะฮะมันไม่ขึ้นรูปให้มันปกติจะมีรูปโล่สิไปไหนแล้ววะ เอาเป็นว่ามันเป็นสายแทงนะครับ มาที่ skill ที่1นะครับจะโจมตีศัตรูด้วย damage จากพลังป้องกันนะครับส่วนเปอร์เซ็นต์ damage ผมไม่พูดแล้วกันนะฮะ แล้วก็ skill โจมตีธรรมดาเนี่ยมีโอกาส 100% นะครับที่จะติดล่อให้เขานะฮะก็คือล่อให้มาตีเรานั่นเองก็เป็น skill สายแทงนะครับตี โอ้ มัน มันไอ้นี่เกินอ่ะ มันแรงเกิน โอเคครับ ต่อมาเป็น skill ที่2นะ skill นี้จะทำ damage กับทุกตัวนะครับ เป็น damage จากพลังป้องกันอีกแล้วนะครับ แล้วก็ จะให้ buff protection กับทุกตัวที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ เป็นเวลา2 turn นะครับ แล้วก็ passive นะ passive เนี่ย passive อันนี้เป็น passive ของ skill 2นะครับ เมื่อได้รับ damage นะครับ จะมีโอกาส 100% ที่จะติด shelter กับตัวที่โจมตีเป็นเวลา1 turn นะครับ แล้วก็ ทุก healing effect ที่เกิดขึ้นกับ persona ตัวนี้จะเพิ่มขึ้น 50% เขาว่างี้นะครับ ก็คือ นอกจาก จะได้ heal เพิ่มขึ้นแล้วก็ยังให้ตัวที่ตีเนี่ยโดนลดป้องกันด้วยนะครับ ลืมบอก protect ก็คือบวกป้องกันนะครับ ไออีกอันหนึ่งคืออะไรวะผมลืม shelter shelter จะลดป้องกันฝั่งตรงข้ามนะเนี่ยที่ขึ้นบนหัวเนี่ยนะครับ แต่ว่าไอ้ protect เนี่ยมันจะไม่ขึ้นบนตัวนะเห็นไหมมันจะไม่ขึ้นนะครับ ก็คือตีไปก็ไม่เห็นเหมือนเดิมกดเลย ปัง ต่อมาเป็น skill ulti นะครับผม skill ulti จะตีทุกตัวเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ทำ damage เพิ่มขึ้นจาก skill ที่2จากพลังโจมตีนะครับ แล้วก็มีโอกาส 100% ที่จะติดล่อให้ศัตรู ทุกตัวเป็นเวลา2 turn นะครับ ความเสียหายของ skill ultimate เพิ่มขึ้น 20% นะครับ แล้วก็จะล้าง debuff แบบสุ่มจาก 2 ตัวละครนะครับ ก็คือล้าง debuff 1อันนะครับ จาก 2 ตัวละครนะก็คือสมมติมันทำ debuff เหมือนกันอะ สมมติเนี่ยสองตัวนี้มันตัวเดียวกันใช่ไหมมันมีลด defense นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันก็จะลบ defense เอาออกนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรครับทำ damage เพิ่มขึ้นเฉยๆเนี่ยเพราะว่าเราใส่อาวุธประจำตัวนะครับที่มันบวก damage นะฮะผมอาจจะพูดเร็วไปนะครับขออภัย แต่ว่าสรุปให้ใหม่ไป let's go ปัง เรียบร้อยครับ จบการอธิบาย skill ของ 2 ตัวละครใหม่เรียบร้อยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็กดเลยครับผมไม่รอละ let's go เพชรดองไว้ 7,000 นะ ไม่รู้เอามาจากไหนเหมือนกัน แต่ 7,000 ก็กดได้แค่ ก็เอา 8 คูณ 10 เข้าไปก็ได้เหมือนกัน ผมไม่ลีลาแล้วกันนะ ผมกดเปิดเลยเพราะว่า ช่วงนี้รีบเนี่ย ถึงจะ9นาทีก็เถอะ เกลือครับ กดเลยผมไม่รอกดอย่างเดียว เอาบทสักครั้งแล้วกันนะ เพราะว่ามันอันเนี้ย มาลีลา โอ้โห เกลือ ผมจำได้ว่ามีคนถามว่าได้สายฟรีอัพ UR ได้ไหมนะครับ บอกว่าผมก็สายฟรีเหมือนกันนะฮะ แต่ต้องบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของสายฟรีนะครับ อย่าลืมว่าคุณต้องมีไอเศษหินอันนั้นนะฮะ ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ มันเป็นหินอันเนี้ยครับ ขออภัยนะได้ยินเสียงฝนนะครับ เพราะว่าตอนนี้โอ้โหผมฝนตกหนักเลย มันจะมีสิ่งที่จำเป็นที่สุดสำหรับในการอัพ Persona นะครับ อย่างเนี่ยผมอารีนาเนี่ยถึงจะดาวเต็มแล้วผมก็ยังอัพไม่ได้นะ เพราะมันขาดหนึ่งอย่างครับ ก็คืออันนี้ครับ เนี่ย Diving Knight Testimony Test ใช่ Testimony ก็คืออันเนี้ยจะได้จากอีเวนต์เท่านั้นนะครับ เนี่ยซอสก็คือได้จากอะไร ได้จากร้านค้าครับ ได้จากอีเวนต์ ได้จาก login นะฮะ เอาจริงป่ะ login มันไม่มีนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อน <laughs> เหมือนมันจะทำมาหลอกนะ login มันไม่มีนะ ถ้าผมจำไม่ผิด Weekly login อ่ะ มันจะไม่มีนะครับ เดี๋ยวขอกดแป๊บนึงนะฮะ ผมสุ่มไป250ครั้งนะครับ จากที่เล่นมาเกมมานานหลายเดือนนะ เนี่ยที่ว่ามันมีใน login ใช่ไหม มันไม่มีจริงนะครับ เนี่ย เห็นไหม ไม่มีนะฮะ มันได้จากอีเวนต์อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเติมนะฮะ แต่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ตอนเราเริ่มเล่นแรกๆอ่ะ เขาจะแจกให้1อันนะฮะ ไออันเนี้ย แล้วก็จำได้ผมเก็บจากกิจกรรมมาในตอนแรกนะครับ เพื่อเอามาอัพ UR ได้ ผมก็เลยมี2อันนะครับ มีแค่2อันนะเนี่ย ผมมี UR ตัวเดียวนะครับ ส่วนคนที่สามารถเปิด UR ได้หลายๆตัวเนี่ย ก็1เขาอาจจะเติมครับ 2คือเขาเก็บกิจกรรมครบทุกอันนะฮะ ทุกอันจริงๆนะครับ ในกิจกรรมเนี่ยจะมี quest ทุกอันครับ จะมี quest หมด แล้วก็จะมีอันนี้ให้นะครับ ไอ้ diving เนี่ย ผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ มันอ่านว่าอะไรวะ diving หรือเปล่า มันจะอยู่เกือบท้ายสุดนะครับ diving จะเป็นอันรองจาก อันเนี้ย อันนี้ก็คืออันแรกเอาไว้อัพเป็นSR กับไอ้นี่นะครับ นี่รองจากเหรียญรางวัลนะครับ จะคือ diving test monty อ่านผิดไม่อ่านถูกขออภัยนะครับ เป็น material เพื่อ evoke persona ไปที่ UR reality นะครับ เขาเขียนแปะไปแล้วนะ ทางได้รับมันมีแค่2ทางนะครับ ก็คือเติมแพ็คนะฮะ เนี่ย เติมแพ็คที่เขาเขียนว่า go เนี่ย แล้วก็จากอีเวนต์นี้เท่านั้นนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับใครที่อยากอัพ UR แบบรวดเร็วนะ แต่ว่าก็นะ มันอยู่ที่คุณมีอะไรมากพอหรือเปล่านะ แต่ก็สุ่มเลยครับไม่รอเอาละครับมาผมจะรอวนสักหนึ่งรอบแล้วกันนะเผื่อมันฟุกนะฮะไปได้2ตัวแบบรอบที่แล้วไม่ได้ มีคนบอกให้ผมจัด tier list ด้วยนะฮะ แต่ผมบอกก่อนว่า คือผมยังไม่เข้าใจในทุกตัวละครขนาดนั้นนะ ผมเลยจัด tier list ไม่ได้นะ แต่ถ้าเอา tier list ที่แบบผมมีนะตอนเนี้ย ผมจัดได้นะ ที่เอาที่ผมมีตอนเนี้ย แต่ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าตัวละครยิ่งดาวเยอะมันยิ่งโหดนะ เพราะฉะนั้นก็เน้นตัวที่ดาวเยอะไว้ก่อนนะครับ ตัวไหนดาวเยอะมันเก่งอยู่แล้วนะฮะ นี่พูดไปเฉยๆนะครับ โอเคมาใช้เพจตัวเองครับ ตอนนี้ผมสุ่มไป30 โลนะฮะอันนี้เป็นโลที่40นะฮะ เดี๋ยวเรามาหมุนกัน รอบเดียวพอมันดีลานะมันเยอะ กด ไม่ได้ โอ้โหเนาะเกลือจัง อ่ะ ไปอีก2รอบครับผม 1,300เพราะมันใช้1,800นะ10รอบ คือถ้าเกลือนี่คือแบบ กำหมัดอะพร้อมต่อยจอผมบอกเลย ม่วงคือนาขอ Sera ก็ได้ เกลือ โอ้โห ได้เศษนี่ครับผมขาด1ดาวพอดี เฮ้ยโอ้โหได้อีก2รอบจริงด้วยชิบละ นี่คือโลที่60นะฮะ มันเต็ม100โลนะครับก็คือการันตี SSR นะครับแต่ไม่ใช่ตัวหน้าตู้นะ การันตีเฉยๆนะฮะ เก็บ มองเถอะพี่พอละเหมือนรอบที่แล้วอ่ะ แสดงว่ารอบที่แล้วผมดวงดีสินะมันเลยไม่เอาอันนี้ให้ แต่ใครจะสนครับกดหมดอ่ะ ผมเทหมดหน้าตักอ่ะผมไม่สน รอสักแก๊ป แก๊ป ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง ออกมาพับกบพบ โอเค โอเคครับผมโอเค ก็เอาเป็นว่า จบแล้วแล้วกันนะสำหรับการ Review 2ตัวละครใหม่นะครับการ skill 2ตัวละครใหม่ครับใครที่ อยากได้ใครก็เปิดครับตามจำใจเลยนะฮะ ใครที่อยากได้อะไรอยากได้น้องคนไหนก็กดเลยนะครับเพราะว่า คือผมเชียร์ Sera นะเพราะว่ามันมี true damage 2 skill เนาะคืออย่างน้อยอ่ะ ถ้าเราไม่มีตัว damage ตั้งแต่แรกเราปั้น Sera ไปก่อนเลยแบบปั้นเอาเยอะเลยอ่ะปั้นแบบปั้น Sera อย่างเดียวอ่ะ คืออย่างน้อยๆอ่ะเราก็ได้อันนี้แน่นอนอ่ะได้ตัว true damage เอาไว้ตีบอสอ่ะคือมันคิดจาก 50% ของ Attack เลือดบอสด้วยไงเอ้ย ของ Defense บอส คือบอสส่วนใหญ่ Defense มันเยอะอยู่แล้วนะเพราะว่าเราตีกันไม่เข้านะมันถึกนะ เพราะฉะนั้นผมว่า Sera ตอบโจทย์มากในการเอาไป fight กับบอสนะครับหรือว่าด่านหลังๆอ่ะที่เริ่ม ถึกนะผมก็ เคลียร์ดาวไม่ผ่านเหมือนกันนะครับด่าน11หลังๆนะเพราะว่ามันเริ่มถึกมากนะครับแล้วก็เริ่มตีได้ช้านะ โอเคมาสุ่มปลอบใจสัก10ใบไป อันนี้สุ่มธรรมดาผมไม่ยึกยักแล้วกันเพราะมันลีลานะครับผมกดเลย โอ้โห เอ้า อันนี้ผมครบแล้ว Time Keeper อ่ะโอ้โห เกลือครับ อ่ะเปิดตู้อาวุธย้อนใจก็ได้มา เกลือนะครับโอ้โหพูดครั้งว่าเกลือพูดกี่ครั้งก็เจ็บนะฮะ วันนี้ไม่มีโค้ดอะไรนะเพราะว่ามันหมดแล้วนะอีเวนต์ อ่ะเปิดตู้อาวุธแล้วกันนะ10ไป let's go เอาจริงป่ะผมพูดเลยตัวเนี้ยคือแม่งไม่ได้อะไรหรอกตัวอาวุธอะเกลือเหมือนเดิม บางคนก็เปิดได้อาวุธเนาะแต่ไม่ได้ตัวบางคนก็ได้ตัวแต่ไม่ได้อาวุธ ผมเนี่ยไม่ค่อยเปิดตู้อาวุธเพราะว่า คือมันขึ้นชื่อว่าเป็นอาวุธประจำตัวมันต้องใส่กับตัวนั้นนะมันถึงจะดี ใส่กับตัวอื่นมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ เฮ้ย What ของจริงปะเนี่ย ของจริง โอ้โหของจริง โอเคครับก็อย่างน้อยไม่ได้ตัวครับได้อาวุธนะฮะ โอ้โห ช้ำใจกว่าเดิมอีกบ้าเลย มันนับให้ผมปะเนี่ยเพราะว่ามันได้ช่องที่7นะ มันนับให้อยู่ผมได้ช่องที่5เนาะใช่ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวละครใหม่2ตัวนะครับแล้วก็อาวุธทั้ง2อันนะครับ ใครที่อยากเปิดได้ใครก็เชิญเลยครับตามสบายก็สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าเข้ารับชมตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับถ้าใจดีลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจากลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ <coughs> เดี๋ยวดูอาวุธก่อนเป็นของแท้ปะเนี่ย ของจริงเว้ยทุกคนบวกแท็กด้วยก็ดีล็อกไว้เลยเดี๋ยวมันหายนะ ไปแล้วครับสวัสดีครับ